เอ๊ะเบนเป็นหนุ่มแล้ววะสวัสดีครับลูก เอ๊ะการเล่นไหนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ่ายอยู่ บอลอยู่ไหน
น้องคนนี้ที่ตามเขาเมื่อเช้า
ฮะ
กรรมการคนนี้ไปตามเขา
เอาเหรอตาม
นี่ก็เด็กเอ็นฟิลด์นะ26
อ่า
ไอ้เกื้อ
26
เนี่ยไอ้เกื้อเนี่ย
อ๋ออ๋อจำไม่ได้อ่ะจำหน้าไม่ได้เลย โอ้สูงเนาะ ที่เขาจะมาแค่แป๊บเดียวอะเนาะน้องเกื้อใช่ไหมคะ
อุ๊ยนานเหมือนกันนะ
เอ๊ะมานานไหม
นานเหมือนกันนะ
นานเหรอเอ๊ะทำไมเราไม่คุ้น
กับรุ่นพวกคอหอมาก่อน
อ๋อพอหอพอพวกไอ้ร้านหมี่เกี๊ยวอะเนาะ
อ่า
แต่เดียวเสียดายไอ้นั่นนาที่มันตัวผอมๆเก่งๆอะที่แม่เขาอยู่ร้านมือถืออะ
อ๋อไอ้
เล่นอยู่ไหมคะ ชื่ออะไรวะเนี่ย
ไม่เจอเลยเนี่ย
ที่ว่า
ไอ้เจนชื่อเจนเนาะ
เจน นะเก่งอะ
ใช่ใช่
ไม่เล่นเลยเหรอพี่โอ้เสียดายเนาะ
ไม่เห็นมันเลย
ไปอยู่ที่ไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ดูเกมอยู่เพิ่งพูดเถอะ
อมอ๋อแค่ท้าทาย
แล้วผมไม่ลงอ่ะ ผมเกิดมาสอนอะไรเนี่ย
พบ สลับกับปื้มเลย
โอเคหลายตัวนะเรา
โอ้
โอ้โอ้เปล่า
<laughs>
เซฟ ขอทะแยงได้ทะแยงบ้าง
ต้องดูตัวดิดูตัวดิ ต้องฉีกไปฉีกไป
เอ๊ะน้ำหนักบอลน้ำหนักบอล น้ำหนักบอล
เป็นโค้ชเขาดีกว่า
ไอ้ปื้มหน้าบอลนี่ปื้มอาทีอะปื้ม
ต้องดูตัวเลย
กองหน้ามันเห็นคนไว
ตื่นตัวตื่นตัวปึ๊บ
โอ้ยโอ้ยใครอะ
เพิ่มตื่นตัวตื่นตัว
นี่กองหน้าไวตัวใหญ่
น่าจะหมู่โดน
เมื่อวานเจอเรื่องจุด ขึ้นไว้เนี่ย8 ปี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เด็ดบ้างอย่าบ้างทะแยงบ้างเลยหลากหลายหน่อยเฮ้ยหลากหลายหน่อย เจ็ดตามมาเจ็ดตามมา6 6 7 7ตามมา6 6อักระบูม10อักระบูม10ไอ้เบิ้ม2ตัว4 26เก็บบอล
เข้า
แบบว่า ป้องตะโกนบอกปื้มมันนะโกนบอกกัน
อีกไปดิเพิ่มอีกไปดิไปตามมันทำไมอ่ะ ผมไปดิ
ต้องยืดให้เห็น
เฮ้ย
เออ
ได้ นู่นเลยปื้ม ยัง ผมยืนหลัง
ป้องเกมรับแล้วป้องเกมรับ
เย็นทำมา ระวัง เย็นเขาก็วางรถ เฮ้ยซ้ายขวามึงไม่หุบกันเลยเกมรับอ่ะ เกมรับซ้ายขวาหุบไปดิ ไปไปไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลูกเดียวลูกเดียวไม่เป็นไรฟิล์มเร็วดิฟิล์มเร็ว อ่ะเร็ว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 เลย
เอ๊ะ หล่อน่ะ เบสมันหล่อน่ะ <laughs> เบสมันหล่อดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ ไอ้มาจากพิโลกตามมา นี่ว่าใครมาใส่หมวกส้มอย่างนี้
เดียวเอง
<laughs> เหมือนโจร
ไอ้การ์ดเล่น การ์ดทีมดีนะ
ไหนอะการ์ดอยู่ไหนอะ
ไอ้ทีมที่เมื่อวานเสมอกับเราเขาบอกแพ้ไปแล้วนะไอ้เบสบอก
อ้าววันนี้แพ้ไปละกลับบ้านละ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ตอบไปแล้ว
เอ้า มาไม่ทันเลย
เอามาเอามาเอามา มามามา มา
ระวังครับระวังระวัง
เบิ้ม
น้ำเงินเล่น
ไม่เป็นตัว ลูกละเก็บบอล
ป้องให้เห็นดิ
เฮ้ยน้ำหนักบอลการส่งบอลน่ะ ใส่หลังไปผมพร้อม
ต่อ
เฮ้ยเฮ้ยน้องไปแล้วเว้ย
ยืดได้ ต้องเรียกพี่ป้องเรียกพี่
ไอ้โต้มีเป้าพบมีเตอร์ เฮ้ยสมาธิเฮ้ยเดี๋ยวทำได้อีกแล้วทำไม เป็นไร เจ็ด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 ผมเล่น
เล่นได้ครับเล่นได้เล่นได้เล่นได้
เอ๋เอ๋ รอบ16นี่มันตกเลยป่ะหรือว่า
เราเหมือนกันนะทั้งประชาชนทั้งอาวุโสนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันถึงไหนครับ
คือสุดท้าย
โอ้มาทำไมเนี่ย
อันนี้เมื่อก่อนเด็กนี้
เด็ก เคยเล่นอะคาเดมี่ด้วยกันนะคะ
อ๋อ
เลยโอ้เห็นแล้วรีบมาถ่ายให้หลาน
แฟน
ๆเล่นตั้งแต่อายุ10 ขวบน้อยๆค่ะ
ชุดนี้นะครับ
สองคนนะคะมีสองคน ก็เลยเห็นเอ้างั้นเดี๋ยวมาถ่ายให้จะได้มีดูกัน
จังหวะครับอยู่ที่จังหวะบอลทันกัน
ใช่อันนี้ทีมนี้ก็รู้จักก็เด็กๆเหมือนกันสองทีมเลย
บอลอยู่จังหวะใครคมใคร ถ้าอยู่ในแถวละแวกนี้ไม่ต่างกันนะไม่ไปไหนกัน
ค่ะก็เลยงั้นถ่ายเลยก็ได้ไปดูกัน
อาวุโสเป็นผู้ลงรายชื่อเหรอ
ไม่มีเขาอะ
เอาคนนี้ก็ใส่รายชื่ออยู่อะ
ไปไหน
เอาไปนู่นกีฬาแห่งชาติอะ
กีฬาแห่งชาติเขาครบไปแล้วว่าอาวุโสอะ
ไม่ครบ เห็นใส่ชื่ออยู่อะ
ที่มันไปที
เห็นแต่ละชื่ออยู่ไม่เหรอ
ผมถามอยู่ว่าไอ้ตอนแรกทั่วไปอุ่นเครื่องอะผมไม่รู้
รู้ลงทันไหมทันไหมใช่ไหมนะเห็นก็แต่ละชื่ออยู่อะ
ใช่ครับ
อ้วนไปตอนมันยังอ้วนเลย
ก็ไม่รู้มันมีชื่อไหมน่ะ
หนี
เอกสารอะไรผมยังไม่สมไม่รู้เลยเลย
อ้วนตัวผู้จ้ะ
ไม่ใช่มัน ลง
ก็ผมเรียนดูเลทผมสิที่มันครบไปแล้วอะ
อ้วน
เหรอ
ใช่เลทผมมันรู้มันเต็มหมดที่ว่าไล่เลทลงมาใช่ไหม
เบสมองอะไรแล้วเนี่ย
ผมดูมันเต็มไปแล้วพี่
มองอะไรแล้ว โอ้ไหวว่ะ
ไปดูมันมีอยู่นะก็เลยก็ที่ว่ามีอยู่นะเออน้ำที่มันทับมันเห็นอยู่ชื่อแล้ว
เฮ้ยกินนมเยอะๆนะ กินไหมเนี่ย กินเยอะลูก
ไม่แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยแล้วแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยเพราะว่าช่วงนั้นคลอดลูกพอดีไง
อันนี้ไม่ใช่ทีมคุณหนุ่มเหรอ ทีมคุณหนุ่มไหมเนี่ย
ก็เวทเลยไม่ได้เล่นบอลเลยไม่ได้ไปซ้อมอะไรเลยเพราะตอนนี้ดูแลลูกไม่มีใครดูไง
ไม่ใช่เอา
เพราะผมย้ายไปอยู่บ้านไปแล้วอยู่บ้านมาซื้อบ้านอยู่พระเจริญรีสอร์ทครับ
นี่อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ก็ย้ายมาอยู่นี่อยู่พรเจริญรีสอร์ทนะครับ ผมมาซื้อบ้านอยู่นี่ต้องสี่แยกมันกงเลย
ที่ จัง โอ้บันโกงอ๋อบันโกง
ใช่ครับ
โอ้มันจะบันโกงเลย
ผมย้ายออกมาอยู่นี่เป็นปีแล้วไงแล้ว
ปกติสนามเราตลอดนะแต่เมาตลอดนะ
เล่นได้อาจารย์ผมเล่นได้
มาอะไรไม่เคยไม่เมาใช่ไหม
เอ๊ะ เอ๊ะก็เผื่อเราจัดให้เขาไปทำเป็นกรรมการอะคุยเขายัง
บอกโอ๊ยแกจะไม่จัดสนามเราได้แกรอก่อนรอแกไม่ได้ไป
เผื่อเราจัดไงแล้วไม่มีกรรมการอะ
รอจังหวะดีๆ
ไปดูเด็กกันนะกลัวว่ามันจะลงสนามของเรา
จะลงแล้วเหรอ
ไม่รู้เองไปดูกัน
ไปเลยเดี๋ยวเขาตามไปอีกครึ่งเดียว
มันยกได้เหรอ
ยกได้ยกได้ไปเถอะเดี๋ยวทำได้
ไม่ได้รอก็ได้แต่ว่า
เขายกได้ไปเถอะเขายกสองอันได้
รับเพื่อนอย่างนี้เลยแทนเพื่อน ขึ้นลง
ตัวเลย เอามัน เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามึงมีสมาธินะมึงสบาย ไม่ต้องตบพิงเลย
เดี๋ยวไปซื้อใหม่
ทีมเอาบอลดิทีม ไปดิเรารออะไรอ่ะ
ไม่
มันเหมือน มันเหี้ยกันวะช้า
ตัวด้วยตัวด้วย
ไอ้อาร์มดำเล่นไปได้เลยนะ
เพิ่มไปโทษเพิ่มไปโทษเพิ่มไปโทษไปเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่ม
เดี๋ยวรายการหน้าต้องอยู่บ้านไปซื้อตัวนะ ไอ้อาร์มมันดีที่มันสูง ที่ถึงว่ะ ไอ้ปื้มเสียอะไรที่มันไปแน่
เลย
เฮ้ย เอ๊ะ
เลยเลย เล่นนิดเดียวมันก็ได้แล้ว
ตัวด้วยดูตัวด้วย
เฮ้ยทีม อันตรายไม่เล่น
ทำเล่น
มาดิมึงไม่เปิดรับ
พุ่งเลยพุ่งเลย
โอ้
เพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มมา
ย <laughs> โดนจนได้
เย็น เดี๋ยวไปเล่นกลางคู่เลยเล่นหลังคู่ผมเล่นกลาง
ต้องไปดิ
เห็นคนเห็นบอลปัง ไปอยู่หลังเขาไม่ไงเรา
หัว
เร็วกว่าเร็วกว่า
เฮ้ยใจเย็นเลยเอสเอสเอส เลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อย ตามมาตามมาผมตามมา ตัวหลังด้วยตัวหลังตัวหลังตัวเทตัวหลัง
เฮ้ย
ไปดิขนาดไหนดิ
ไปขึ้นไป
เฮ้ยโอ้อัครภูมิ
โอ้
เงินนะ เฮ้ยเล่นบอลเลย ไม่ดีนะทำแบบนี้เฮ้ย นิ่ง เออ เซ็ตเอาเซ็ตเอา เจ็ด ไอ้เจ็ดเพื่อนขอโทษนะมึงเดี๋ยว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 
กีฬาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ดีไม่ดี อัครภูมิมึงบานอะไรเยอะแยะวะเนี่ยกูไม่เข้าใจเลย บอล เรียนเอาดิ
ผมดู บอลบอลบอล น้ำเงินเล่น
ไม่ดูบอลเลย
หมดแล้ว
อะไรอัครภูมิ
เล่นครับเล่นเล่น
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย
โต๊ะมาแล้ว
เอามุมดูเอามุมดู โอ้ต่อไปกลางดิมันไม่ได้ตรงกลาง